สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะหนิงมาพาแซ่บมาหรอค่ะมาค่ะพี่น้องวันนี้นี่พามากินขนมจีนซาวน้ำปลาร้าเนาะค่ะประทามไอายตรงวันนี้ <laughs> มาค่ะแซ่บๆเป็นน้ำหนิงมากับพี่วิเชียนคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องในบรรยากาศช่วงบ่ายเนาะพี่เนาะ
บ่าย
โอ้ยห่อนอบเอาเนาะค่ะพี่น้องห่อนหลาย
ร้อนมาก
ป่ะพี่เอาเลยน้ำปลาร้านัวๆเลยเนาะค่ะพี่น้องพริกป่นหาดลาดมาแบบดูเดือดเด็กกุ้งมาคนละ3ตัว <laughs> เอาเลยพี่
มามากครับ
ซิมน้ำปลาร้าก่อน เดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยวนี้ราดน้ำปลาร้าก่อน เดี๋ยวก็เด้อค่ะพี่น้อง พี่นะคะ <laughs> ถ้วยบางไง ทั้งเทิงนี้ยังบ่ถือกน้ำปลาร้าเนาะค่ะ เอาไว้นี่ไหม เดี๋ยวมีหนัวเนาะ นี่หล่นแล้ว เอาแบะไว้ถ้วยนี้เนาะค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเด้ออายให้น้องเศร้าก่อน
รู้แล้วรู้แล้ว
<laughs> ล้นแล้วล้นแล้ว ตักน้ำออกก่อนเด้อค่ะ <laughs> สาน้ำก่อน โอ้ยเดี๋ยวน้ำเพิ่นนั่นออกเสียดายเนาะค่ะ โอ้หาดหลายโผด พี่นะคะ ขนมจีนนั่นกิโลกว่าพุ่นละ มาเอาเลยพี่ หมุนได้บ่เส้นบักยาวเด้อค่ะมื้อนี้นี่ก็บ่ได้ตัดคือเก่าจากกันสระบุรีฮอดอำนาจเจริญพุ่นล่ะค่ะ <laughs> มาพี่ถ้วยมา เอาจังสีเลยเนาะค่ะ เส้นอัน <laughs> ความยาวจากกันสระบุรีฮอดอำนาจเจริญบ้านนี้พุ่นละเนาะ <laughs> บ่นัวหัวมวนเด้อค่ะพี่น้อง ผักกันจองเนาะค่ะพี่น้องผักกันจองลวก ถั่วลันเตาเนาะพี่เนาะ อยากเอิ้นแต่ถั่วแปบเนาะค่ะหลง ถั่วลันเตา อันนี้ถั่วลันเตาแบบแบนเนาะค่ะนี่ลวกมา นัวไหม ฝนตกวันเดียวเนาะพี่เนาะ มิดอิ่มซิมเนาะค่ะฝนตกมือเดียว เป็นยาวอีหลีเนาะค่ะเป็นขนมจีนแห้งเนาะค่ะพี่น้อง ฮะ <laughs> ผักกันจองลวกเนาะค่ะ เวลาลวกแล้วหวานเนาะพี่เนาะ
หวาน
<laughs> เวลากินสดๆก็ว่าขมเลยเนาะค่ะ ไหนบ่ <laughs> เห็นบาปอายเพิ่นเนาะค่ะนี่ก็ได้ เป็นบ่ตัดมาเลย ทั้งผักสดผักต้มเนาะค่ะ น้ำปลาร้านัวๆเข้มข้นเลยค่ะ อิ่มคักบัดเนี่ย เผ็ดไหม <laughs> เผ็ดนิดหน่อย บ่ายมาลมพัดเย็นสวยๆเนาะค่ะ นั่นแหละเอามือยุ้มมาหลด ตักเอาเบิดนี่ปลาเลยเด้อ นี่ลวกกะหล่ำปีใส่มะนาวเนาะค่ะพี่น้องหวานดีค่ะ นัวน้ำปลาร้า แป๊บนึงนะพี่ ผักบ่บาดนี่ คุณน่ะย่อยใส่เสือ <laughs> แซ่บหลาย ย่อยปากย่อยคอเนาะค่ะพี่น้องโอ้ย มื้อนี้นิ่งก็ได้เป็นเมนูขนมจีนซาวน้ำปลาร้าเนาะค่ะพี่น้องผักสดผักต้มโยกมาเป็นสวนคือเก่าเนาะค่ะมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่า แซ่บๆไปนำกันเนาะค่ะพี่น้องไปละค่ะสำหรับคลิปนี้นิ่งก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะนิ่งก็ขอขอบคุณกำลังแรงใจจากพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านนะคะที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เนาะค่ะเป็นกำลังใจให้นิ่งได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะนิ่งก็พี่เชียนลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ